ทางคุณวีระกานต์ได้เคยไปบอกก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
แต่จริงๆก็เหมือนที่คุณวีระกานต์บอกว่าเถียงกันได้เพราะมันเป็นเหมือนเรื่องของความคิดความเชื่อนะคะแนวคิดของทางอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะมองว่าไม่เป็นไรที่มาจะไม่ชอบจะผิดจะถูกอะไรเนี่ยแต่ขอให้ผลสุดท้ายปลายทาง
ใช่ครับ ให้ผลสำฤทธิ์มี
อ่า
มาเหมือนกับที่ คนก็เคลื่อนไหวทางการเมืองกันคราวที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จาก อะไรเขาเรียกว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือคนเสื้อเหลือง
ค่ะ
แล้วต่อมาสืบเนื่องมาถึงกปปส คนพวกนี้ถือทฤษฎีว่า วิธีการใดก็ได้ ขอให้สำเร็จเป็นใช้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นการการเรียกร้องการปฏิรูปและเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของคนพวกนี้ ก็คือว่า ชุมนุมปราศัย แล้ว ไม่สำเร็จไม่สำเร็จก็ยึดอำนาจ ยึดอำนาจก็ไม่เป็นไร
ได้เหมือนกัน
เขาไม่เกี่ยงเขาไม่ไม่ห่วงไม่หวง เรื่องสิทธิเสรีภาพ หรือที่มา
ค่ะ
ขอให้สำเร็จเขาก็เอาแบบนั้น ก็ก็เห็นก็สำเร็จเหมือนกันนี่ อ่าเขาเป็นสำเร็จของเขาเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคนส่วนใหญ่จะ
ค่ะ
เห็นยังไง
อ่าอยู่ที่คนส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่ต้องแสดงแสดงความคิดความเห็น ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่แสดงความคิดความเห็นก็ไม่มีความคิดความเห็นแล้วมันจะเอามติอะไรต่ออะไรไม่ได้ทั้งนั้น เพราะนั้นที่เราเถียงกันคอจะแตกอยู่เนี่ย ก็เป็นเพราะว่า เรายังไม่สามารถที่จะเอาความเห็นของคนส่วนใหญ่
ค่ะ
ของสังคมไทยออกมาได้
ค่ะ
นี่แหละมันถึงเป็นปัญหาอยู่
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ก็ยังคงสามารถถกเถียงกันได้นะคะเพราะว่าอยู่ที่แนวคิด
ครับ ครับ
อย่างที่คุณวีระกานต์ก็บอกไปแล้วทีนี้อีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าการปฏิรูปประเทศไทยจะสำเร็จได้เนี่ย ต้องมีการถ่วงดุลกันทั้งสามอำนาจก็คือฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการ
ครับ
ตรงนี้ทางคุณวีระกานต์มองยังไงบ้างคะ
ก็ถูกครับถูกครับศัพท์คำว่า ถ่วงดุลกันเนี่ย มันก็มันอันนี้มันเป็นหลักประชาธิปไตยเลยแหละ หลักประชาธิปไตยเนี่ยเขาเขาวางไว้ว่าอำนาจอธิปไตยมีสาม คืออำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ ทั้งสามอำนาจนี้จะต้องคานกัน ถ่วงดุลกัน ตรวจสอบกัน
ค่ะ
ถึงจะเป็นประชาธิปไตย แต่แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยก็ มันไม่ค่อยจะได้ถ่วงดุลกันเท่าไหร่ หรือ
ที่ผ่านมา
ฮะ
ที่ผ่านมานี่เคยเคยถ่วงดุลได้สำสำเร็จ
เคย เคยเคยมีมีการถ่วงดุลกันบ้างเป็นเป็นบางบางครั้ง ผมจำได้ว่าสมัยจอมพลถนอม
อ๋อ
เป็นนายกรัฐมนตรี สมัยนั้นก็ ก็จอมพลถนอมก็ยึดอำนาจมาเหมือนกันแหละ ยึดอำนาจมาแล้วก็บริหารประเทศไปได้สักพักหนึ่ง ก็ออกประกาศคณะปฏิวัติฉบับหนึ่ง ซึ่งออกมาเป็นประกาศคณะปฏิวัติ เรียกว่าไม่ได้ผ่านสภาแต่ออกกฎหมายของคณะปฏิวัติเขาแหละ
ค่ะ
เราเรียกกัน ในขณะนั้นผมเป็นนักศึกษาอยู่ก็เรียกว่าประกาศคณะปฏิวัติฉบับสองเก้าเก้า อ่า
อืม
ฉบับสองเก้าเก้า
ค่ะ
ฉบับสองเก้าเก้านี้ก็มีสาระสำคัญอยู่ว่า เรื่อง อำนาจตุลาการ อำนาจตุลาการซึ่ง ทาง รัฐบาลต้องการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย เข้าไป นั่งอยู่ในตรงไหนสักแห่งหนึ่งของอำนาจศาล นะเขาเห็นว่าศาลมีอิสระมากเกินไป แต่ผมจำไม่แม่น
ค่ะ
ว่าให้ไปนั่งตรงไหน
ค่ะ
ผมพวกผมเป็นนักศึกษาในขณะนั้นก็ ประท้วงกันทีเดียว เป็นนักศึกษากฎหมายก็ประท้วงว่าเป็นการฮุบอำนาจ ตุลาการ หรือแทรกแซงอำนาจตุลาการ
อ๋อคือพยายามจะส่งคนเข้าไปอยู่ในตำแหน่งในในของตุลาการ
หมายความว่า อ่าอ่า อ่า ในกตหรือในอะไรเนี่ยแต่แต่ว่าจำไม่แม่น
ค่ะ
คือ จอมพลน่ะเขาก็ มาด้วยการปฏิวัติและปกครองระบอบปฏิวัติอยู่แล้ว
ค่ะ
ระบอบปฏิวัติก็คือไม่มีสภาสภาก็แต่งตั้งเอง เป็นสภาที่ คณะปฏิวัติแต่งตั้งแล้วมีรัฐบาลก็รัฐบาลที่คณะปฏิวัติตั้งขึ้น
ค่ะ
เสร็จแล้วก็อยากจะ ก้าวเข้าไปถึงอำนาจตุลาการ
อืม
ซึ่งมันเป็นองค์กรสำคัญ ในขณะนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ที่สอนกฎหมาย ก็ พูดพูดทำไมเมียก็เสี้ยมพวกเราแหละ เราเป็นนักศึกษานี่
ค่ะ
ความรอบรู้รอบคอบมันก็ไม่มีก็ต่อต้านกันอย่างเต็มที่
ค่ะ
สุดเหวี่ยงเลย คือหมายความไม่ยอมเป็นอันขาด ที่จะให้รัฐบาลผนวกอำนาจตุลาการเข้าไปอีกหนึ่งอำนาจ ตอนนั้นน่ะถึงขนาดว่า ใช้คำว่า ถ้า รัฐบาลมีอำนาจนิติบัญญัติอยู่ในมือแล้วมีอำนาจบริหารในมือแล้วยังได้อำนาจตุลาการไปไว้ในมืออีก ก็ไม่พ้นจากคำว่าทรราชนี่แหละทรราชล่ะ เพราะว่าเบ็ดเสร็จ เป็นอำนาจอย่างแท้จริง ผลสุดท้ายจอมพลถนอมก็ยอม ไม่ไม่ไม่กล้ากลืนอำนาจตุลาการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะนอกจากเนื่องจากเกรงใจฝ่ายตุลาการ ซึ่งบรรดาผู้พิพากษาทั้งหลาย ขณะนั้นก็ยังน่าเคารพนับถืออยู่ คืออย่างผู้พิพากษาศาลฎีกาเนี่ย ท่านขลังมากนะ บุคลิกภาพแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยล้วนแล้วแต่น่าเคารพนับถือ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่มีเกียรติในสังคมสังคมยอมรับเคารพนับถือคนพวกนี้ไม่ไม่เห็นด้วยนี่เขาก็เกรงใจเขาก็ถอยไป
ค่ะ
ไม่ไม่ยึดอำนาจนั้นอันนั้นถ้าได้ไปแล้วก็แปลว่าเอียงไป เด็ดขาด
อืม
ฉะนั้นเวลานี้เรากำลังพูดกันว่า ถ้าจะปฏิรูปก็จะต้องมีความคานอำนาจกัน ก็คือถ้าปฏิรูปเราก็ต้อง คงอำนาจทั้งสาม คืออำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการนะ มันต้องเป็นอิสระแก่กัน แต่การเป็นอิสระแก่กันโดยเด็ดขาดโดยไม่เชื่อมโยงถึงกันเลยก็ไม่ได้ ไม่ได้
อืม
มันก็ต้องมีว่า ต้องถ่วงดุลด้วยการคานอำนาจกัน อย่างนั้นมันจึงจะเป็นประชาธิปไตย
คำว่าถ่วงดุล
ก็คือตรวจสอบ
โดยการคานอำนาจกัน
ก็คือตรวจสอบ ถ่วงดุลก็คือตรวจสอบอำนาจตุลาการจะถูกตรวจสอบโดยอำนาจสภานิติบัญญัติ
อืม
นะ เช่นเดียวอำนาจ นิติบัญญัติก็จะต้องถูกถ่วงดุลโดยอำนาจตุลาการเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นสามขาคือมันมันมันมีบริหารเข้าไป นี่ต้องต้องเกี่ยวเนื่องกัน
ค่ะ อืมก็คือสามารถตรวจสอบ
ถ้า ครับถ้าไม่ตรวจสอบกันไม่ได้ก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย
อืม
ไม่ใช่ประชาธิปไตย
กลายเป็นว่าอีกอ่าอีกอีกกลุ่มก้อนหนึ่งอาจจะมีอำนาจ
อ่า อำนาจหนึ่งสูงอย่างกันเร็วๆนี้ที่จำกันได้ไม่ต้องระบุก็คืออำนาจ ฝ่ายตุลาการเนี่ย มันสูง
ค่ะ
อำนาจสูงมากพอสูงก็ก็เกิดปัญหาทีเดียว อำนาจตุลาการสูงเกินไป ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ
เรียกว่า ถ่วงดุลกันไม่ได้อำนาจตุลาการมีอำนาจเหนืออำนาจอื่นๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่เกิดความสมดุลในประเทศ
ค่ะ
เกิดความเสียหายแก่ประชาชนเหมือนกัน
การปฏิรูปการเมืองปฏิรูปกฎหมายหรือการปฏิรูปประเทศที่กำลังจะทำอยู่ จะนำไปสู่การถ่วงดุลทั้งสามอำนาจที่ที่ผ่านมามีการมองว่า ไม่ไม่สามารถที่จะถ่วงดุลกันได้ได้หรือไม่ค่ะ
ครับ ครับ มันแล้วแต่คนที่เขาเข้าทำหน้าที่นี่นะครับเดี๋ยวนี้ได้แต่คนมาแต่เขามีความคิดเห็นยังไงเรายังไม่รู้
อ๋อ
เราต้องดูว่าเขาเสนออะไร เสนอออกมาแล้ว มันจะถ่วงดุลกันได้หรือไม่
อืม
ถ้ามัน จะถ่วงดุลกันได้เราก็สนับสนุนไป
อืม
ถ้าดูท่าจะไม่ใช่การถ่วงดุลเราก็คงจะต้องตะโกนไปข้างเวทีว่ามันไม่เข้าท่าแล้ว
อืม
อันนี้แหละครับที่จะจะเป็นหน้าที่ที่เรา
อืม
จะต้องทำเป็นหน้าที่ของคนกลางคลอง
ค่ะ
นะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเบื้องต้นนะคะก่อนที่จะพักเบรกการสรุปในช่วงนี้นะคะที่ที่ดิฉันชอบก็คือมุมมองแนวคิดคือเราสามารถที่จะคิดต่างกันได้แต่ต้องดูว่าเสียงส่วนใหญ่ของประเทศว่ายังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจะปฏิปฏิรูปประเทศให้สำเร็จทุกคนจะต้องเข้าร่วม
ใช่ ครับ ครับ
หรือไม่เป็นไรดูที่ที่มาถ้าที่มาไม่ชอบผลมันก็ไม่ชอบและจะไปเข้าร่วมได้อย่างไร
ครับ
อันนี้คือที่ดิฉันชอบว่าเออสามารถที่จะคิดต่างกันได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงของ Peace Talk นะคะกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลและคุณวีระกานต์ มุสิกพงศ์ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะช่วงที่แล้วก็พูดคุยเรื่องของการปฏิรูปประเทศจะสำเร็จหรือไม่อย่างไรจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าการบริหารราชการแผ่นดินก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปแม้ว่าคณะปฏิวัติจะได้มีการ รัฐประหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้มีนายกมีครม.นะคะมีการตั้งฉายาให้เหมือนกันค่ะคุณวีระการคะ ตั้งฉายา
ตั้งว่าไงฮะ
ว่าเป็นนายกเทวดา
อ๋อใคร
ในที่มีมีนัยยะอยู่สองมุม
ใครตั้ง
<laughs> ทางทางสื่อสื่อมวลชนตั้งให้นะคะที่บอกว่านายกเทวดานัยยะหนึ่งก็คือว่าต้องเจอปัญหาต่างๆนานามากมาย
อ๋อ ร้อยแปดพันเก้า
ถ้าแก้ได้นี่โอ้โหกลายเป็นนายกเทวดาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง
อ่า ครับ
อย่างที่ทราบกันว่ามีเรื่องของความขัดแย้งนะคะจะต้องทำยังไงให้คนในชาติกลับมารักกันซึ่งไม่ใช่การเอามีดไปจี้เอาปืนไปจี้แล้วจะรักกันได้นะคะต้องต้องกลั่นออกมาต้องต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรมีเรื่องของเศรษฐกิจ จี ดี พี ที่ผ่านมาของประเทศไทยในช่วง สองสาม ปีเนี่ยก็ไม่กระเตื้องเลยนะคะจะทำยังไงให้เศรษฐกิจมันกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการยอมรับของประชาคมโลกยิ่งการประกาศกฎอัยการศึกแบบนี้นะคะหลายคนเขาก็มองว่าเอ๊ะประเทศไทยดูเหมือนล้าหลังนะคะใช้คำนี้ก็ว่าได้จะทำยังไงให้กลับมาอีกครั้งมีงานท้าทายหลายเรื่องเขาก็เลยตั้งว่าเป็นโอ้นี่ถ้าทำได้นายกเทวดา
อืม
อีกนัยยะหนึ่งอาจจะแบบ
ครับ
เขาใช้เหน็บแนมก็ว่าได้นะคะ
อ่า
ที่บอกเป็นนายกเทวดาก็คือว่ามีคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์เลยในสภานิติบัญญัติแห่งชาติเลือกให้มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ปัญหาต่างๆเหล่านี้ค่ะที่ที่เกิดขึ้นคิดว่ามันมันเป็นยังไงคะจะพอ
ผม อยากจะพูดว่า อย่าไปว่า ท่านนายกว่าเป็นนายกเทวดาเลย
ค่ะ
คือพูดแบบนี้ก็คล้ายๆกับว่า ไปกันแน่กันแหน ไม่ให้กำลังใจกัน
ค่ะ
ผมไม่ได้ให้กำลังใจ คณะ รัฐประหารหรอกนะ แต่ผมเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็เจอปัญหาหนักเท่ากัน
อืม
ดังนั้นเนี่ย เราน่าจะได้ให้กำลังใจแก่ ทุกนายก
ค่ะ
ที่เขาตั้งใจทำดีให้เราเห็น แล้วก็เรายังไม่เห็นว่าเขาได้ทำชั่วตรงไหนเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจกันก่อน เว้นแต่ว่าเขาทำชั่วแล้วเราเห็นว่า แน่แล้วอย่างนี้ก็ต้องต้องฟัดกันละนะ แต่ ที่ต้องบอกว่า นายกเทวดามันเป็นคำที่กันแนะกันแหนเนี่ย ก็อย่างว่าแหละเพราะว่า ท่านก็ลอยมา จากคณะรัฐประหาร อันนี้แหละมันก็ขัดหลักประชาธิปไตย แต่ว่า ต้องพูดโดยเป็นธรรมว่ามีคณะรัฐประหารชุดไหนล่ะ ที่เขาจะยึดอำนาจมาได้แล้ว แล้วก็มาปล่อยให้คนอื่นมาเป็นผู้บริหารประเทศอย่างง่ายดายไม่มี มีชุดที่แล้วเนี่ย คุณพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ท่านไม่ได้เป็นนายกเอง
ค่ะ
ก็ได้บทเรียนมาแล้ว พอไปกันได้สักพักหนึ่งก็เกิดปัญหาขัดแย้งกัน
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ แล้วตัวท่านหัวหน้าคณะรัฐประหารจะมารับผิดชอบปัญหาประเทศเอง ในขณะที่คนอื่นบริหารก็ไม่ได้
ค่ะ
ก็อีหลักอีเหลือเต็มที เพราะฉะนั้นก็ ต้องบอกว่า ต้องให้กำลังใจกันเนี่ยเพราะว่ามันหนักแล้วก็เฉพาะในสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ย ก็หนักกว่า คราวที่แล้ว หนักหนักกว่าสิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้า
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ ชุลมุนชุลเกไปหมด
อยากอยากให้คุณวีระกานต์เปรียบเทียบสองสถานการณ์นะคะของการรัฐประหาร ของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากับณปัจจุบันนี้
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หน่อยค่ะ
ครับ มัน
มองในตอนนู้นกับตอนนี้ยังไงบ้าง
มัน ก็มีทั้งเหมือนและต่าง ไอ้ที่เหมือนกันก็คือว่า ก็รัฐประหารก็ เช่นเดียวกันแล้วมาถึงก็ยกเลิก การรัฐธรรมนูญซะก่อน แล้วก็ไล่รัฐบาลเก่าออกไป ก็เข้ามาเป็นตั้งรัฐบาลเอง ร่างรัฐธรรมนูญเองนะ แต่มันก็มีวิธีการ ที่ต่างกันอยู่ คณะรัฐประหารชุด ปัจจุบันนี้
ค่ะ
เขามีวิธีการดำเนินการละมุนละม่อม ผมคิดว่า เนื่องจากเขามีเวลาในการคิดอ่าน